สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใสแหนมนะคะ นี่แหนมมีแหนมนะคะ ไม่มีผักไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ กินแต่เส้นโดดๆเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่เนี่ยแหนมหมกนะคะแหนม แหนมนะคะ เราใส่แหนมลงไป มากินกันได้เลยนะจ๊ะนี่นะคะ อ่านี่โอ้ยนะคะ เส้นมันจะยาวนะจ๊ะนี่นะคะ เส้นยาวมาก ถ้าเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาซดซด อืมชิมน้ำก็รู้ อืม อร่อยนะจ๊ะ จะบอกให้นะคะ มากินได้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ นี่นี่นี่ อร่อยอร่อยเลยจ้ามานะคะ มีแหนมด้วยนะคะ นี่ที่เห็นเห็นนี่ก็คือแหนมแหนม แหนมอร่อยเลยจ้า นี่นะคะ มาแซ่บกันได้เลยนะคะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะกินแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยมากเลยจ้า